สวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาอยู่หลังบ้านครับผม นี่พามาดูอะไรอย่างหนึ่งครับ ครับ นี่ครับผมอะไรครับ มะละกอนั่นเองนะครับมะละกอนี้นะครับก็ นานแล้วแหละเนาะ นะครับ เป็นมะละกอเกษตรธรรมชาติ ทำไมผมถึงบอกว่ามะละกอเกษตรธรรมชาติ เพราะว่า นะครับมะละกอเนี่ย นะครับ ไม่ได้ปลูกแค่เนาะพวกจากเศษอาหารที่เราใช้อะไรเงี้ยก็ นะเอามาเทตรงนี้นะครับ แล้วมันก็เกิดเป็นต้นนี้ขึ้นนะครับ แล้วมันก็ ผมก็ไม่ได้คิดเนาะก็ไว้นี่เห็นไหมครับ โตแล้วก็ออกผลนะครับ ออกลูกจริง ๆ มีประมาณสี่ลูกเนาะลูก อีกหนึ่งลูกนั้นก็สุกแล้วแล้วก็เก็บแล้วนะครับ นี่ แล้วก็ลูกนี้ครับนี่เริ่มสุกแล้วเนาะว่าวันนี้ผมก็จะเก็บเหมือนกันนะครับ นี่ เริ่มนุ่มแล้วเพราะว่าถ้า ไว้นานไปเดี๋ยวพวกนกพวกอะไรมันมาจิกเนาะครับ นะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมครับ ผมเกษตรธรรมชาติที่ว่าคือนะครับ ไม่ได้ปลูก สองไม่ได้ถอนหญ้า สามไม่ได้ใส่ปุ๋ย นะครับ ไม่ได้ถางหญ้าไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยน้ำก็แทบจะไม่ได้รดเนาะแค่รดจากพวกเศษอาหารเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับเกษตรธรรมชาติ นะครับ ให้พืชเขาหาอาหารเอง พึ่งพาเขาพึ่งพาตนเองอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เออมันก็ เก่งเนาะพืชนะเขาสามารถเจริญเติบโตได้ทั้งทั้งที่เรา ยังไม่ได้ดูแลอะไรมากมายเนาะเพราะว่าผมก็คิดว่ามันจะไม่ออกผลแล้วเพราะว่า แต่ก่อนมันงอกเยอะมันเป็นแต่ตัวผู้นะครับ แต่ว่าเออก็ดีใจเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ รู้สึกดีนะครับ เกษตรธรรมชาติไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ หาปุ๋ยกินเองเนาะเออเก่งต้นนี้นะครับ เกษตรธรรมชาติปลอดสารเคมีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเก็บไปนี่ครับ เก็บแล้วนะครับ นี่ ลูกค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โห ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเนี่ย มันน่าจะเป็นพันธุ์พื้นบ้านนี่แหละครับ ไม่ใช่พันธุ์พวก ฮอลแลนด์หรือแขกดำอะไรหรอกเป็นพันธุ์พื้นบ้านของเรานะครับ นี่ครับผม เหลืออีกสองลูกนะครับ เดี๋ยวก็คงจะ อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็คงจะสุกนะครับ ผมก็ พาทุกคนมาชมครับผมนี่ครับ นี่ครับผมฝนตกด้วยเย็นสบายนะครับ ผม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ